ยินดีค่ะที่มีหนังเรื่องนี้ที่จะสื่อสารในความสวยงามของบ้านกกอกให้ทุกคนได้เห็นค่ะนอกจากภาพ
เออ อืม
คดีฆาตกรรมของน้องแล้ว
อืม
ยังมีสิ่งสวยงามอีกเยอะให้ทุกคนได้มองบ้านกกอกในมุมที่สวยงามค่ะ
อืม
ก็ดีใจนะครับทำให้ชาวบ้าน มีรอยยิ้มอีกครั้งครับ
อ่าฮะ
คือตอนนั้นเหมือนกับว่าคนในหมู่บ้านหรือว่าคือคนในหมู่บ้านจริงๆอะค่ะแต่ว่าในกลุ่มเพื่อนๆหรือว่าคนที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจว่าคดีน้องชมพู่มันเกิดมายังไงอะคือบางคนก็มีโทษเราเหมือนกันว่าความโศกเศร้าวันนี้ความวุ่นวายนี้มันเกิดจากครอบครัวเรา
อืม เออ
แล้วพอเรื่องมันตอนที่ทีมงานเข้าไปถ่ายหนังอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเรื่องคดีเรื่องการสืบอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มซาซานิดหน่อยแล้ว
อืม
ก็เลยมีการที่ว่าทีมงานเข้าไปถ่ายหนังแล้วชาวบ้านทุกคนได้มาเต้นได้มารำได้มาร้องเพลงอะไรกันมันทำให้บรรยากาศความเครียดตรงนั้นน่ะมันดีขึ้นค่ะเราก็รู้สึกยินดีด้วยค่ะ
อืม อืม แรกไหม
เรื่องเกาะกระแสไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าเรื่องที่ว่าเขามาทำอ่ะเพื่ออะไรเราคิดก่อน
อืมอืม
แต่ว่าก็ได้มีการคุยกันว่ามาทำเพื่ออะไรทำเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่าพาดพิงครอบครัวเราหรือเปล่าทำอะไรให้ครอบครัวเราเกิดผลกระทบหรือเปล่านั้นอันเนี้ยคือสุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวเราแต่จะเป็นการสื่อสารเกี่ยวกับความสวยงามของกกอกมากกว่า
อืม
จริงๆแล้วถ้าเป็น ในมุมของตัวแม่เองก็คือ วัดถ้ำภูผาแอกค่ะ จริงๆแล้วข้างบนน่ะไม่ได้มีความหรูหราสวยงามอะไรแต่ว่ามันมีเหมือนมีพลังที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนกกอกไม่ว่าจะเกิดความทุกข์โศกอะไรเขาจะขึ้นไปกราบไหว้ ขอพรนะคะพวกเราเป็นชนเผ่าภูไทยค่ะพูดภาษาภูไทยพูดภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาภูไทยที่ หลายๆคนอาจจะไม่ชินไม่คุ้นหูเหมือนภาษาอีสานค่ะ
แล้วนอกจากคุณแม่ไปอะไรนะส่งเสบียงคุณแม่ไม่อยากไปร่วมแจมสักนิดนึงเอ๊ะสนุกสนุก
เออออกหนังได้ถ่ายหนังอะไรอย่างงี้มีไหมแม่
ตอนนั้นไม่เลยค่ะตอนนี้ก็ยังไม่อยู่แต่ว่าอยากเป็นกำลังใจให้เขาค่ะว่าสิ่งที่เขาทำเรามีความยินดีค่ะอยากจะให้ทุกคนมองบ้านกกอกในมุมที่สวยงามในมุมที่น่ายินดีบ้างค่ะ
เออ
อยากให้ดูอยากให้ทุกคนได้มาดูแล้วก็คิดเองค่ะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ ถ้าใครที่คิดว่าเกาะกระแสดราม่าหรืออะไรอยากให้ชมก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ
อ่า เราก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลูกเรา
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
แม่ได้ดูอย่างครับผม
ยังไม่ได้ดูแต่ดูคร่าวๆดูการที่เขา
ได้ดู
ถ่ายทำ
มาถ่ายหนังค่ะถ่ายทำแล้วก็ดูเนื้อเรื่องคร่าวๆค่ะ
อืม
คุณแม่ spoil ที่คุณแม่ชอบตรงไหนที่ไปถ่ายทำ
มีฉากไหนที่แบบว่า อยากจะให้คนได้ชมอะไรอย่างงี้
หมายถึงไปดูการถ่ายทำ
อ่ะคุณพ่ออยากพูดแล้วเนี่ยคุณพ่อ
ตอนที่เขาร้องเพลงแหละ
อ๋
เอ
ตอน
อ
อ
จัดคอนเสิร์ตนะครับ
อ่ะสมมติว่าหนังออกไปแล้วเนี่ยครับเราคาดหวังให้คนแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยไหม
ไปเที่ยวเออ
ก็อยากนะคะถ้าทำให้ทุกคนในหมู่บ้านมีความสุขสมมติว่ามีนักท่องเที่ยวไปในหมู่บ้านก็จะเกิดร้านส้มตำจะเกิดร้านก๋วยเตี๋ยวจะเกิดขายเสื้อผ้าของฝากอะไรพวกนี้อยากให้ทุกคนมีรายได้
อ่า
อยากทำคุณแม่ทำโฮมสเตย์อะไรไหมฮะ
โอ้ยน่าจะเป็นไปได้ยากค่ะ
ขนาดนั้นเออ
แต่ถ้าคนที่มีทุนเขาก็น่าจะทำก็คือก็ยังอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านมีรายได้อะค่ะ
อืม
คิดว่าพอหนังเรื่องนี้ออกไปคิดว่าหมู่บ้านเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรแรงกับกลุ่ม
ถ้าเกิดว่านะคะก็ภาวนาขอให้ทุกคนมาช่วยกันดูหนังเรื่องนี้เพื่อที่จะทำให้บ้านกกอกมันมีความสุขขึ้นก็คือถ้ามีการดูเยอะๆแล้วมีคนไปเที่ยวกกอกเยอะๆคนในหมู่บ้านเล็กๆอ่ะเขาก็จะ
ฮะ
มีรายได้อะค่ะจากการขายของฝากของขวัญหรือว่าการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆอาจจะมีรายได้สร้างขึ้นมาจากตรงนี้ค่ะ
อืม ถือว่าตอนนี้คือชาวบ้านลืมตาอ้าปากกันได้แล้วเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้คุณแม่ฝากหนังเรื่องนี้ให้เปิดใจดูว่าไม่เกี่ยวกับอะไรกับสิ่งที่เป็นข่าวก็คือหนังหนึ่งเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่
เออ
ใช่ค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาดูหนังเรื่องนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ชาวกกอกที่ผ่านความโศกเศร้ามา 2-3 ปีเต็มที่มีแต่ความเครียดที่มีแต่ความกังวลเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ทั้งตำรวจที่มา สืบมาเสาะแสวงหาหลักฐานพยานเกี่ยวกับคดีต่างๆมันเกิดความเครียดเกิดความระแวงซึ่งกันและกันในหมู่บ้านมากมายค่ะอยากให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้อยากให้กกอกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครผ่านไปผ่านมาได้แวะ
อืม
แล้วก็สร้างรายได้ให้ชาวกกอกหมู่บ้านเล็กๆของเราด้วยค่ะ
คุณแม่นิดนึงครับเมื่อกี้คุณแม่บอกว่ามันเกิดความระแวงในหมู่บ้านนี่มันเป็นยังไงแม่หมายถึงว่าแบบมันเป็นยังไง
ตอนนู้นนะคะตอนนู้นก็คือจะมี ทีมสืบอะค่ะจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาตัวคนในหมู่บ้านอะไปสอบสวน
ไปสอบสวนสอบปากคำ
ก็คือตำรวจจะสอบทุกคนอะ
ครับ
ตำรวจจะสอบทุกคนแล้วมันจะมีความเครียดอะค่ะทุกคนมีความเครียด
อืม
ครับ
ถ้าหนังเรื่องนี้จะตอบแทนชาวกกอกได้โดยการที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะๆในหมู่บ้านแล้วก็ให้พวกเขาได้ทำร้านขายของเล็กๆอะไรพวกนี้ก็ยังดีค่ะ
แล้วอย่างนั้นตอนนี้คือความเครียดในหมู่บ้านคือโอเคแล้วไม่เครียด
ก็ซาแล้วค่ะซาแล้วค่ะ
แล้วเนาะ